ตอบโจทย์สำหรับคำพยากรณ์สำหรับคนยุคนี้ก็มีประโยชน์มากเลยครับได้เปิดมุมมองใหม่ๆที่บางทีเราอาจจะแบบยังไม่เคยเรียนรู้มาอย่างเงี้ยครับสำหรับการเรียนคอร์สนี้ถ้าถามเอ่อผมรู้สึกว่ามันเป็นการเปิดมุมมองในการทำนายเพิ่มขึ้น
อืม
ก็จะนำเทคนิคที่ได้เรียนวันนี้ครับเอาไปประยุกต์ใช้กับการทำนายนี่เอ่อเราจะได้ปรับปรุงเรื่องการทำนายของเราให้ไปในลักษณะของการหิวใจมันก็ตอบโจทย์สำหรับคำพยากรณ์สำหรับคนยุคนี้ก็มีประโยชน์มากเลยครับได้เปิดมุมมองใหม่ๆที่บางทีเราอาจจะแบบยังไม่เคยเรียนรู้มาอย่างเงี้ยครับก็ก็เอามาใช้งานได้ดีครับขอบพระคุณมากที่อาจารย์จัดคอร์สแบบดีๆอย่างนี้ขอบคุณครับ
อืม เอ่อชอบเทคนิคไหนมากคะ
เอ่อที่ชอบน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้งานได้เลยก็คือการทำนายแบบฮิวใจนะครับมันเป็นการเอ่อให้พลังบวกคนที่เขามาดูกับเราอย่างเงี้ยครับผมว่าอันนี้มันมันเอาไปตอบโจทย์สำหรับตอนนี้ได้เลยครับ